คือเราเสียเวลามากมายนะไปกับวิธีการจนลืมจุดมุ่งหมายหลายครั้งเราเป็นแบบนั้น เห็นไหม เราเสียเวลามากมายกับไปกับวิธีการจนลืมจุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายสูงสุดของเราคืออะไรคือการที่เรามีชีวิตเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า นั่นคือจุดมุ่งหมายของชีวิตของการเป็นผู้เชื่อ ซึ่งคำว่าถวายเกียรติพระเจ้ามันก็มีย่อยลงไปอีกใช่ไหมนู่นนี่นั่นชีวิตที่ดีประกาศเป็นพยานพาคนมากมายไปหาพระเจ้าหรือมีส่วนอะไรเต็มไปหมด เพื่อ จะมีส่วนในการถวายเกียรติพระเจ้า แต่หลายครั้ง เราเสียเวลาไปกับวิธีการไหม แต่จุดมุ่งหมายไม่เคยเป็นจริงเลย เราสนใจอย่างเดียวเราจะประกาศพาคนมาหาพระเจ้าแต่ชีวิตไม่เคยเป็นแบบอย่างใครก็จะมาเชื่อว่าพระเจ้าเป็นจริง ถูกไหม อันนี้แค่ยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรล่ะเราต้องไม่ลืมจุดมุ่งหมายนั้น แล้วท่านนั่งอยู่ที่นี่ท่านมีจุดมุ่งหมายอะไรท่านต้องไม่ลืมจุดมุ่งหมายนั้น ท่านอยากรู้จักพระเยซูท่านอยากรู้จักพระเจ้าท่านต้องไม่ลืมจุดมุ่งหมายว่าท่านอยากรู้จักเพื่ออะไร ไม่งั้นท่านจะพยายามไปแสวงหาวิธีมากมายเลย แต่จุดสูงสุดคือพระเจ้ากับตัวท่านที่เป็นความสัมพันธ์ กลับไม่มี ท่านร้องเรียกหาให้ผู้คนมากมายมาอธิษฐานวางมือเผื่อท่านแต่จุดมุ่งหมายสูงสุดคือความสัมพันธ์ที่ท่านมีกับพระองค์ท่านกลับไม่เป็น ท่านอยากให้คนอื่นฟังเสียงพระเจ้าแทนท่านทั้งที่พระเจ้าบอกว่าเราก็ฟังเสียงพระองค์ได้ ถามว่าพระเจ้าพูดกับเราส่วนตัวได้ไหม ได้ แม้เราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะความอ่อนแอของเราพระเจ้าพูดกับเราได้ไหม ได้ เห็นไหมครับ เราสามารถใช้ฤทธิอำนาจของพระเจ้าได้ไหม แม้เราไม่ใช่ผู้นำ ได้ไหม ได้ ฤทธานุภาพในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีเป็นไงครับ มอบให้เราแล้วแบมือออกมาสิมีมือไหมแบมือออกมา เนี่ยอยู่ในมือท่านใช้ดิ อย่าเอาเสื้ออย่าเอาล้วงไปในกระเป๋า <laughs> นะ ใช่ไหมหลายครั้งพระเจ้าอยากให้เราใช้มือของเราที่พระองค์มอบสิทธิอำนาจไว้เนี่ย แต่หลายครั้งสิทธิอำนาจ ที่เรามีเนี่ย เรากลับเอาสิ่งอื่นมาเราเอาวิธีการแล้วบอกว่าอุ๊ยเราต้องดีก่อนเราต้องบริสุทธิ์ก่อน เราต้อง perfect เราต้องสมบูรณ์ก่อน เราถึงจะมีฤทธิ์อำนาจอย่างสมบูรณ์ อันนี้คนละบริบทกับการที่เราต้องรักษาชีวิตนะ ยังไงคริสเตียนก็ต้องรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์อยู่แล้วแต่มันไม่ได้หมายความว่า เราเป็นคนบาปแล้วเราใช้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไม่ได้เห็นไหมครับอย่าลืมจุดมุ่งหมายเพราะมัวแต่เสียเวลาอยู่กับวิธีการ จงเคลื่อนไปข้างหน้า จงเคลื่อนไปข้างหน้า